สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีไอเดียเมนูสร้างอาชีพอย่างง่าย ขนมปังสังขยาใบเตย สังขยาชาไทยมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ อีกหนึ่งเมนูสร้างอาชีพอย่างง่ายค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่ตู่นู๋เตยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำอีกหนึ่งไอเดียเมนูสร้างอาชีพอย่างง่ายกันค่ะ
วัตถุดิบส่วนผสมก็จะใช้เป็นขนมปังแถวค่ะ ส่วนผสมของสังขยานะคะ เราจะทำให้ดูเป็นสังขยาชาไทยค่ะ ก็จะมีชาไทยปรุงสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีแป้งกวนไส้ น้ำตาลทราย และก็น้ำสะอาดเกลือเล็กน้อยค่ะ ตัวแป้งกวนไส้ทั้งหมด 4 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะ เกลือเล็กน้อย แล้วก็น้ำสะอาด 200 ml ค่ะ จากนั้นเราก็จะผสมชาไทยที่เราปรุงสำเร็จไว้แล้วนะคะ เทลงไปผสมค่ะ จากนั้นก็กวนแป้งกวนไส้ให้ละลายค่ะ นำไปเคี่ยวด้วยไฟอ่อน ประมาณ 5-10 นาที กวนตลอดเวลานะคะ จนสีชาไทยมีความมันวาวคือได้ที่แล้วค่ะ ส่วนใบเตยเราก็ทำเหมือนกันค่ะ คั้นเอาน้ำใบเตยมาอัตราส่วนเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นนำขนมปังแถวมาตัดผ่าครึ่งค่ะ ขนมปังแถวหากเราซื้อเยอะๆก็จะได้ในราคาที่ถูกค่ะ เราก็จะนำมาทาด้วยสังขยาใบเตยและสังขยาชาไทยค่ะ ใส่ไส้ไปแน่นๆ สังขยาใบเตยก็จะมีความหอม ชาไทยก็จะมีความหอมของชาไทย ส่วนความหวานนะคะ เพื่อนๆสามารถปรุงเพิ่มเติมได้ตามชอบเลยค่ะ แต่สูตรที่เราให้มาคือความหวานพอดีค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งค่ะ การนึ่งก็จะนึ่งประมาณ 3-5 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปจัดเสิร์ฟ ซึ่งเมนูสังขยาชาเขียวชาไทย ขนมปังนะคะ เราก็จะขายที่ชิ้นละ 5 บาท หรือจะเป็น 3 ชิ้น 20 บาทค่ะ ก็เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าทำไม่ยากเลยค่ะ และก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสร้างอาชีพอย่างง่ายค่ะ เราจะเสิร์ฟคู่กาแฟโอวัลตินร้อนโอวัลตินเย็น หรือแม้แต่น้ำเต้าหู้อุ่นๆก็อร่อยเช่นเดียวกันค่ะ หากเพื่อนๆมีทำเลดีนะคะ แนะนำเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทานง่ายทั้งมื้อเช้าและมื้อเย็นค่ะ ก็เป็นอีกเมนูที่ลงทุนน้อยขายง่ายกำไรดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แม่ตู่หนูเตยก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือเมนูต่อไปด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง